ผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะครับโดยทั่วไปก็จะรักษาด้วยยาเพื่อจะคุมระดับน้ำตาล อีกวิธีที่คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทางกายก็คือมันจะมีอีก2อย่างที่จะช่วยทำให้ภาวะโรคของเบาหวานดีขึ้นก็คือ1ก็คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเรื่องการบริโภค อันนี้ก็ช่วยลดระดับน้ำตาลได้นะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ต้องทำเสริมก็คือเป็นเรื่องของการออกกำลังกาย อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเขาดีขึ้น เพราะว่าพอออกกำลังกายไปแล้วเนี่ยเซลล์มันก็จะไวต่ออินซูลินนะครับซึ่งมันจะช่วยทำให้น้ำตาลเข้าไปในเซลล์ได้ดีขึ้นพอเขาออกกำลังกายแล้วเนี่ยระดับน้ำตาลในเลือดก็จะลดลง นอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังส่งผลไปมีให้ประโยชน์อื่นๆอีก เช่นทำให้หัวใจแข็งแรง ลด อัตราการที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือช่วยป้องกันการไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานนะครับภาวะแทรกซ้อนเหล่านี้ก็คืออย่างเช่นเบาหวานขึ้นตานะครับระบบประสาทส่วนปลายเสื่อมเป็นปัญหาเรื่องไตอะไรทำนองนี้แล้วในระยะยาวแล้วเนี่ยถ้าเขาทำอย่างเป็นประจำสม่ำเสมอ ก็จะช่วยทำให้ เขาอาจจะลดปริมาณยาที่เขาต้องรับประทานลงนะครับในการออกกำลังกายของสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็คือโดยทั่วไปเนี่ยถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนอะไร หรือว่าเขาเป็นในระยะแรกๆอะไรเงี้ยการออกกำลังกายก็ไม่ค่อยมีข้อจำกัด แต่ส่วนใหญ่ที่ต้องระวังก็คือว่าเวลาออกกำลังกายในคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดของเขาเพราะว่าเวลาที่เขาออกกำลังกายแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำตาลเนี่ยมันลดลง ดังนั้นเนี่ยถ้า ออกกำลังกายไม่ถูกวิธีหรือออกมากไปเนาะหนักไปมันก็อาจจะเกิดให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้เช่นหนึ่งระดับน้ำตาลลดลงเป็นปริมาณที่มากก็อาจจะเกิดภาวะเขาเรียกว่าไฮโปไกลซีเมียก็คือเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเป็นอันตรายได้นะครับหรือถ้าเป็นเบาหวานแล้วมีภาวะเบาหวานแทรกซ้อน เช่นเท้าชานะครับแล้วมีปัญหาที่เท้าจากภาวะแทรกซ้อนของเบาหวานแล้วพอออกกำลังกาย อย่างเช่นไปวิ่งเยอะๆอาจจะทำให้เกิดแผลที่เท้าได้ แล้วเกิดภาวะแทรกซ้อนอย่างนั้นได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าพวกที่เป็นเบาหวานแบบในกรณีที่ว่าคุมน้ำตาลได้ไม่ดี มีภาวะแทรกซ้อนอะไรเงี้ยควรจะออกกำลังกายโดยการควบคุมดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะอื่นๆเกิดขึ้นนะครับ